สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้รายการสองยามขอนำเสนอ ขุนพันธ์ปราบโจรด้วยอาคม โดยเจริญตันมหาพราน สำนักพิมพ์ไพลิน วันนี้นำเสนอท่านในชื่อเรื่อง ทลายซ่องงาไม้ไผ่ สมัยหนึ่งที่สุราษฎร์ธานีเป็นที่รองรับข้าราชการที่ถูกเนรเทศมาจากที่อื่น ทำให้ในตลาดเวลานั้นมีโรงยาฝิ่นและบ่อนการพนันอยู่ทั่วไป โดยเฉพาะบ่อนพนันเก่าแก่ที่เปิดดำเนินการมานานกว่า 40 ปี ชาวบ้านพากันเรียกว่าซ่องไม้ไผ่งาช้าง เพราะรอบบริเวณซ่องมีต้นไผ่งาช้างหรือไม้ซางขึ้นรอบ ตัวบ่อนตั้งอยู่ในตลาดเป็นตึก2 ชั้น ชั้นล่างเปิดให้ขายของ มีของขายสารพัด พวกพนันทุกคนจะเอาอะไรก็สั่งลงมา ทุกอย่างฟรี มีสาแรกชักของขึ้นไปบริการถึงชั้นบน ซ่องไม้ไผ่งาช้างไม่ต่างกับมาเฟียประจำเมืองสุราษฎร์ธานี มีเจ้าของซ่องมีอิทธิพลมาก ชื่อนายสวัสดิ์ มีพี่ชายเป็นหัวหน้าศาลพิพากษาอยู่ที่จังหวัดพิจิตร แต่บารมีก็ยังแผ่มาถึงน้องชาย ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่กล้าเข้าไปยุ่ง ทั้งที่ตั้งอยู่ห่างจากสถานีตำรวจสุราษฎร์ธานีเพียงเล็กน้อย มีนายแปะถูกเนรเทศมาจากบางกอกรับหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในซ่อง นอกจากนี้ยังต้องคอยหาพวกเนรเทศพวก18มงกุฎ ลูกน้องมาคุมซ่อง โดยบริวารพวกนี้สามารถนำคนอื่น3 คนเข้ามากินฟรี สมัยที่ว่าที่ร้อยตำรวจตรีบัญญัติณนครย้ายไปประจำการอยู่ที่สุราษฎร์ธานีใหม่ๆ พยายามจะกวาดล้างก็ไม่ประสบความสำเร็จ จนกระทั่งเป็นร้อยตำรวจเอกไปประจำการที่สถานีตำรวจเกาะคาจังหวัดลำปาง ก็ยังไม่สามารถทำอะไรซ่องนางลมและบ่อนการพนันแห่งนี้ได้ สาเหตุที่นายตำรวจทุกยุคทุกนายปราบซ่องไม้ไผ่งาช้างไม่สำเร็จ เพราะมีร้อยตำรวจตรีพุทธเป็นหัวหน้าคุ้มครองซ่อง มิหนำยังให้นายร้อยนายจาในสิบ ผลตำรวจมารับเงินเดือนจากนายสวัสดิ์เจ้าของซ่อง เวลามีคำสั่งจากกรมตำรวจให้ปราบปราม พวกนี้จะคอยเป็นสายแจ้งข่าวคราวให้รู้ล่วงหน้า ด้วยเหตุนี้การปราบซ่องไม้ไผ่งาช้าง จึงไม่สำเร็จสักครั้ง พอร้อยตำรวจโทพิษทวีทองผู้มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติกับขุนพันธรักษ์ราชเดช แต่เกลียดชังการทุจริตทุกประเภท พอย้ายจากพัทลุงไปอยู่สุราษฎร์ธานี พยายามที่จะกวาดล้างให้หมด จึงไปคลุกคลีกินนอนและเล่นที่ซ่องนี้เป็นประจำนายสวัสดิ์หัวหน้าซ่องสังเกตท่าทางต่างจากคนธรรมดา จึงเดินเข้าไปยื่นปืนและกระป๋องบุหรี่ใส่ธนบัตรไว้แน่น โดยให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าต้องการมีชีวิตรอดให้หยิบกระป๋องเงิน หากเลือกปืน มีแต่ตายสถานเดียวและตายฟรีซะด้วย โดยที่ผู้ต้องหาไม่ต้องรับโทษแต่สถานใด เพราะศาลจะตัดสินคดีใดต้องอาศัยพยาน แต่พยานที่อยู่ในเหตุการณ์ล้วนเป็นลูกน้องของมันทั้งหมด ในที่สุดร้อยตำรวจโทพิษต้องเลือกเอาเงินและถอยออกมาตามระเบียบ ครั้งแรกร้อยตำรวจเอกบุตรมาปฏิบัติงานอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนั้น ได้ไปเช่าบ้านพักของนายพวน เป็นชาวเพชรบุรี ตัวบ้านตั้งอยู่หลังกองบังคับการห่างกันแค่เพียงถนนขวางกั้น ในคืนแรกขุนพันธ์ได้พาลูกน้องออกตรวจท้องที่ พวกหัวขโมยที่เที่ยวงัดแงะต่างมองเห็นตำรวจมาตระเวนเป็นครั้งแรกทุกคนพากันตกใจวิ่งหนีหลบไปกันหมด พอหากินบนบกไม่ได้ พวกมันพากันลงไปงัดแงะใต้ถุนเรือนแพในน้ำ จนชาวแพเดือดร้อนร้องเรียนไปถึงนายชลอจารุจินดา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ข้าหลวงได้ไปพบขุนพันธ์ที่บ้านพัก บอกว่าท่านรองมาแค่ไม่กี่วันทำไมโจรงัดแงะตามบ้านเรือนแพชุกชุมขึ้น ขุนพันธ์เรียนว่าผมก็ออกตรวจท้องที่ทุกคืน ท่านลองไปกับผมสิครับ ชาวบ้านจะได้รู้ว่าข้าหลวงกับตำรวจเอาจริง คืนต่อมาร้อยตำรวจเอกบุตรพาผู้ว่าราชการจังหวัดออกตรวจท้องที่โดยมีลูกน้องลงลุยโคลนบุกจับพวกหัวขโมย ที่หนีไปก็ถูกปืนไล่ยิงไปติดๆถูกบ้างไม่ถูกบ้าง นานวันเข้าพวกงัดแงะพากันหนีจากอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีไปอยู่ทางอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอสวีจังหวัดชุมพร ท้องที่ข้างเคียง จนมีหนังสือจากชุมพรมาต่อว่า ทำไมไล่พวกคนชั่วเข้ามาในเขตปกครองของพวกตน ขุนพันธรักษ์ราชเดชต่อไปว่าบ้านใครเมืองใครก็รักษากันเอาเองเราไม่รับผิดชอบ ร้อยตำรวจเอกบุตรพันธลักษณ์อยู่สุราษฎร์ธานีไม่ถึง3 เดือน หลวงอดุลเดชจรัสหรือบัตรพึ่งพระคุณ อธิบดีกรมตำรวจแทนที่จะมีคำสั่งมาถึงพันตำรวจโทหลวงประภาสเลขวิพาทผู้กำกับการสุราษฎร์ธานีแต่กลับมีโทรเลขลับเฉพาะมาถึง สมัยนั้นยังไม่มีวิทยุหรือโทรศัพท์ทันสมัยใช้ โทรเลขมาถึงขุนพันธรักษ์ราชเดชในโทรเลขมีข้อความว่าลับที่สุด ด่วนพิเศษ ให้ปราบซ่องในจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้เรียบร้อยแล้วให้รายงานทุก15 วัน ขุนพันธรักษ์ราชเดช พับโทรเลขฉบับนั้นใส่กระเป๋าเสื้อครุ่นคิดในใจว่าสมควรแจ้งแก่ผู้กำกับหรือไม่ ถ้าไม่แจ้งก็ไม่เหมาะ ถ้าผู้กำกับรู้อาจถูกตำหนิว่าไปฟ้องเบื้องบน แต่ขืนแจ้งไปเท่ากับกระทำผิดวินัย จึงทบทวนอยู่นาน ในที่สุดหาตำรวจเก่าที่ชำนาญท้องที่มาร่วมงานก่อน จึงได้สิบตำรวจตรีเกียรติศรีทิพย์เป็นคนแรก โดยกล่าวชมว่าเธอมีแววดีผมมาที่นี่ไม่มีเพื่อน จึงต้องการรับสมัครลูกศิษย์ เธอช่วยหาคนใจถึงมากเท่าไหร่ยิ่งดี พอหมู่เกียรติพาพรรคพวกมามากพอสมควร ร้อยตำรวจเอกบุตรได้นำลูกน้องออกทลายซ่องการพนันทุกแห่งเว้นแต่ซ่องไม้ไผ่งาช้างแห่งเดียว ที่มีกำลังและอิทธิพลหนุนหลังอยู่ จึงคิดไม่ตกจะดำเนินการอย่างใดดี ขุนพันธ์ปรึกษากับหมู่เกียรติว่า ในฐานะที่เธอเป็นตำรวจเก่าชำนาญพื้นที่ดีได้ข่าวยังมีพวกหัวขโมยไปอาศัยอยู่ที่ซ่องไม้ไผ่งาช้างอีกจริงหรือเปล่า หมู่เกียรติตอบว่าพวกนักเลงคุมซ่องไม่เคยข้องแวะกับพวกหัวขโมยเพราะมันอยู่กินอย่างสุขสบาย ไม่ต้องอดอยากถึงกลับไปเที่ยวงัดแงะชาวบ้าน โดยเฉพาะบ้านในแปะมีทั้งเหล้าฝิ่นกัญชาบริการเต็มที่ ขุนพันธ์แกล้งถามต่อไปว่า ถ้าเช่นนั้น ทำไมถึงปราบซ่องไม้ไผ่งาช้างไม่ได้ล่ะ ท่านรองเพิ่งมาใหม่ยังไม่รู้เรื่องนี้ตำรวจท้องที่นี้ตั้งแต่ในร้อยในจ่าในสิบพลตำรวจแอบรับเงินเดือนซ่องนี้กัน โดยไม่ให้ผู้กำกับรู้ อย่างนี้ต่อให้เทวดาที่ไหนมาปราบก็ปราบไม่ได้ พอหมู่เกียรติเล่าจบได้ลงมือเขียนชื่อตำรวจที่มีส่วนพัวพันกับซ่องใส่กระดาษส่งให้ขุนพันธ์ หลังจากนั้นขุนพันธ์ พยายามไปที่บ้านพักของพันตำรวจโทหลวงประภาสเลขาวิภาคผู้กำกับทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่งได้ตรงเข้ากราบที่เข่าพร้อมกับพูดว่า คุณพ่อครับ ที่ผมมาบ้านท่านทุกวันไม่ใช่มารบกวน แต่มาเรียนรู้อัธยาศัยของท่าน ตั้งแต่ผมอยู่มาหลายแห่งไม่เคยพบบุคคลเช่นท่าน เมื่อมาเป็น ผู้รองผู้กำกับอยู่ที่สุราษฎร์ธานีสังเกตว่าท่านเป็นคนน่าเคารพนับถือพอจะเป็นผู้ใหญ่ที่พึ่งพาได้ พันตำรวจโทหลวงประภาสเกิดความสงสัยขึ้นมาจึงย้อนถามขุนพันธ์ มีความคับอกคับใจเรื่องอะไรบอกมาเลย ขุนพันธ์ตอบว่ามีครับ ผมเองมีความผิดเพราะต้องการรักษาระเบียบวินัย ถึงไม่ได้เล่าให้คุณพ่อฟัง เป็นไปได้อย่างไรขุนท่านเอาใจใส่ราชการดีตั้งแต่มาปฏิบัติงานอยู่ที่นี่พวกหัวขโมยหายหมด ผู้กำกับถามไปด้วยสงสัย พวกนั้นเป็นเรื่องง่ายแต่ยังมีสิ่งที่ยากที่สุดและจำเป็นต้องทำด่วนที่สุด กล่าวจบขุนพันยื่นโทรเลขลับเฉพาะส่งให้ เพียงแค่ผู้กำกับรับมาเปิดอ่านถึงกับตบอกผาง เรื่องนี้ผมไม่ทันเอาใจใส่ ทั้งที่รู้และตั้งใจจะทำหลายครั้งแต่ไม่มีหนทางทำเลย มีครับ นี่ไงผมมีรายชื่อพร้อม เชิญพิจารณาดู สิ่งที่คุณพ่อไม่สามารถทำได้ ขุนพันธ์ตอบและส่งรายชื่อตำรวจที่พัวพันกับซ่องไม้ไผ่งาช้างให้ พอหลวงประภาสเลขาวิภาคอ่านรายชื่อจบสิ้นสีหน้าก็เปลี่ยนเป็นอาการโกรธจัดขึ้นมาทันที อุเม เรื่องมันเป็นอย่างนี้เองนี่มันทำก่อนที่กูมารับตำแหน่งที่นี่เสียอีก คุณพ่อจะให้ผมดำเนินการเมื่อไหร่ครับ ขุนพันถามเพื่อความแน่ใจเอาเลยท่านขุนทุกอย่างผมรับผิดชอบเอง หลวงประภาสในความมั่นใจเต็มที่ แผนแรกคุณพ่อต้องให้ตำรวจที่รับเงินเดือนจากซ่องย้ายด่วนทันทีขุนพันแนะฮ่า แล้วจะหาตำรวจที่ไหนมาแทนล่ะ ตำรวจของผมมีอยู่ในแผนแล้วครับ โดยจะให้ร้อยตำรวจตรีแช่มแก้วธนง หัวหน้าสถานีสวีจังหวัดชุมพร เขาเป็นศิษย์รุ่นพี่จากสำนักอาจารย์เขาอ้อและเป็นเพื่อนเก่ามาแทนหมวดพุทธหัวหน้าซ่องรวมทั้งคนอื่นๆในรายชื่อที่ผมเตรียมให้แล้ว หลวงประภาสเลขาวิภาคส่งรายชื่อทั้งหมดไปยังกรมตำรวจเพื่อขออนุมัติต่ออธิบดี ชั่วเวลาไม่นานทีมมือปราบเฉพาะกิจถูกส่งมาครบหมด หลังจากนั้นขุนพันกับหมวดแช่ม พากันไปกินน้ำชาที่หน้าซ่องไม้ไผ่งาช้าง ซึ่งหลังซ่องมีห้องว่างอยู่ แต่เป็นห้องแถวเล็กๆ2 ชั้น มีเฉลียงทั้งข้างบนและข้างล่าง หลังหนึ่งเจ้าของเป็นแม่ม่ายหน้าตาดีเช่าอยู่ ข้างบนเป็นห้องนอน ส่วนข้างล่างเป็นห้องรับแขก ภายในตู้โชว์มีเครื่องลายครามพระบูชา ขุนพันธ์แกล้งเข้าไปเดินชมของที่อยู่ในตู้ แต่ในใจคิดที่จะจีบแม่ม่ายคนนี้ถ้าสำเร็จการปราบซ่องไม้ไผ่งาช้างก็สะดวกขึ้น แต่แม่ม่ายยังเฉยเมยไม่มีท่าทีจะสนใจขุนพันธ์ด้วยซ้ำไป ขุนพันธรักษ์ราชเดชหวน นึกถึงนิสัยของเพื่อนรัก เพราะเมียแต่ละคนเป็นแม่ม่ายทั้งสิ้น แม้แต่เมียคนปัจจุบันก็เป็นแม่ม่ายแสดงถึงเป็นเสือผู้หญิงประเภทแม่ม่ายตัวฉกาจ จึงแกล้งชวนไปชมพระเครื่องลายครามและของเก่า ท่าทีขุนพันธ์แกล้งทำเป็นสนใจสิ่งของภายในตู้แต่สายตาพยายามสังเกตสายตาของบุคคลทั้งสองเริ่มมีท่าทีใยดีต่อกัน วันหนึ่งขุนพันธ์บอกกับหมวดแช่มว่าแช่ม ลื้อขึ้นไปเซ็นชื่อลงประจำวัน จากนั้นจะไปสืบจับผู้ร้ายที่ไหนก็ตามใจมึง หมวดแช่มเป็นตำรวจเก่าที่เคร่งครัดต่อระเบียบวินัยจึงโต้แย้งว่าไม่ได้ ท่านขุนเป็นแค่รองผู้กำกับจะมาสั่งให้ผมเซ็นชื่อ ไม่ต้องทำงานได้ยังไง ได้สิ เรื่องที่ย้ายคุณจากสวีมาอยู่ที่นี่คุณรู้ไหมว่าใคร ขุนพันธ์แกล้งถาม กรมตำรวจนะสิอย่าบอกนะรองผู้กำกับอย่างท่านขุนสามารถย้ายผมมาอยู่ที่นี่ได้ หมวดแช่มตอบแบบไม่ให้โต้แย้งได้ มาดูอะไรนี่สิแช่ม ขุนพันธ์เรียกหมวดแช่มเข้ามาดูโทรเลขลับเฉพาะฉบับนั้น หมวดเริ่มกระจ่างชัดตั้งแต่นั้น เพียงไม่กี่วันก็กลับขึ้นไปทำงานตามปกติ ทันทีที่พบหน้ารองผู้กำกับก็ส่งยิ้มเป็นในแสดงว่าทุกอย่างสำเร็จเรียบร้อย หน่วยสายสืบจากพัทลุงที่ปลอมตัวเข้าไปในซ่องไม้ไผ่งาช้างเพื่อรายงานความเคลื่อนไหวให้ตำรวจทราบ ปกติจะรับเงินเดือนจากขุนพันธ์ คนละ30 บาท ซึ่งผู้กำกับทราบเรื่องก็เพิ่มให้อีก50 บาทรวมเป็น80 บาทพอนายซ่องทราบข่าวก็เพิ่มให้อีก100 บาทรวมเป็นเงิน180 บาท ซึ่งมากกว่าเงินขุนพันธ์30 บาท พวกนี้ก็เลยรายงานมาแบบขาดขาดหายหาย ในที่สุดก็ต้องไล่กลับไปพัทลุงทุกคน การที่ขุนพันธ์จะลงมือย่อมตกเป็นเป้าสายตาของสายสืบทางซ่องตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้ก็ทำทีเป็นออกตรวจท้องที่อำเภอท่าขนอมไปตามลำน้ำล่วงหน้า7 วัน โดยไปยืมเรือขนาด5แจวของครูประชุม ท่าผักกำนันพักพวกกัน มีตำรวจเป็นคนแจวมีเสบียงอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อย พอไปถึงที่อำเภอท่าขนอมก็ขึ้นไปลงประจำวัน เที่ยวกลับมานอนตามลำน้ำ พอถึงท่าโรงช้าง เห็นไม้ไผ่ขึ้นริมแม่น้ำเยอะแยะขุนพันธ์สั่งตำรวจตัดไม้ไผ่2 ลำทำบันไดไว้ก่อนหนทางข้างหน้าจะได้ไม่ต้องไปเอาไม้ไผ่ใครให้เป็นบุญคุณ ก่อนออกเดินทางขุนพันธ์ได้แบ่งกำลังออกเป็น3หน่วยดังต่อไปนี้ หน่วยที่1มีร้อยตำรวจตรีแช่มแก้วธนงเป็นกองอาธมาศ มีหน้าที่ทุบและพังเท่านั้น ทุกอย่างขุนพันธ์เป็นผู้รับผิดชอบหมด หน่วยที่2มีขุนพันธรักษ์ราชเดช มีหน้าที่ปีนป่าย หน่วยที่3ให้จ่าในสิบตำรวจจารึกเวสสุนทรมีหน้าที่รอบล้อม พอถึงวันนัดหมายให้ล้อมถนน คนในอย่าให้ออกคนนอกอย่าให้เข้า คืนนั้นฝนตกพรำๆเมียหมวดแช่มกำลังหลับอย่างสุขสบายพอถึงตอนหนังเลิกแตรวงเป่าเพลงสรรเสริญพระบารมีตำรวจแบกบันไดไปขึ้นทางห้องเมียหมวดแช่มก่อน นอกจากนั้นยังสั่งให้หมวดแช่ม ยืนให้เพื่อนตำรวจขี่คอขึ้นไป ทันทีที่ขึ้นไปถึงฝาผนังห้องเมียหมวดแช่ม ซึ่งที่กั้นด้วยไม้ถูกกำลังตำรวจดันไปเอียงราบเกือบติดพื้นตำรวจทั้งหมดรีบจู่โจมเข้าไปทันที ฝ่ายพวกชาวบ้านร้านตลาดตกใจยิ่งกว่าญี่ปุ่นขึ้นอีกอพยพขนข้าวขนของหนีลงเรือกันอลหม่าน หมวดแช่มปีนบันไดตามขึ้นไป ใจยังมีความเป็นห่วงเมียสวยพอเข้าไปในห้องก็พบข้าวของถูกตำรวจย่ำจนพังพินาศแต่ก็ไม่ปรากฏร่างเมียสวยไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหน พอตำรวจบุกเข้าไปแสงสว่างในซ่องไม้ไผ่งาช้างก็ดับพลึบลงทันทีคงได้ยินแต่เสียงทำลายข้าวของดังโครมครามประตูเหล็กยังไม่มีความหมายพังพินาศขนาดแมวยังถูกคนเหยียบตายไป1ตัวท่ามกลางความมืดตำรวจจับผู้ต้องหามัดไว้ได้จำนวน21คน มีอยู่คนหนึ่งหนีการจับกุมของตำรวจตกลงมา จากการสาดศีรษะกระแทกพื้นตายคาที่ แต่นายสวัสดิ์เจ้าของซ่องปีนทางลับขึ้นหลังคาหลบหนีไปได้ ภายหลังจากทลายซ่องไม้ไผ่งาช้างสำเร็จขุนพันธ์ได้รายงานไปให้ผู้กำกับทราบ ครู่ต่อมาผู้กำกับก็มาสถานที่เกิดเหตุ มีตำรวจ2คนเดินตามหลัง คนที่อยู่หน้ามือถือตะเกียงเจ้าพายุส่วนคนที่อยู่หลังสะพายเชือกป่านมณีลามาด้วยพอมาถึงที่มีศพนอนตายอยู่ ให้ล้อมเชือกไว้พร้อมกันนั้นสั่งให้เก็บของกลางให้หมด มีทั้งทองรูปพรรณและธนบัตรที่ปลิวเกลื่อนกระจายอยู่ตามกันศาสตร์มากมาย ขุนพันร้องตะโกนไปว่าเหลือของกลางมั่งนะนอกนั้นตามใจพวกมึงละเว้ย รุ่งเช้าตำรวจมาเขียนแผนที่ไม่ถูก ต้องใช้วิธีถ่ายภาพแทน ส่วนศพคนตายก็ถูกทิ้งยังไม่ได้ชันสูตรปล่อยให้ขึ้นอืดเน่าเหม็นจนชาวบ้านทนไม่ไหวต้องอพยพหนีกลิ่นกัน ส่วนที่อยู่ก็ไม่ยอมเปิดประตูด้านหน้าต้องออกหลังบ้าน จนกระทั่ง1 อาทิตย์ผ่านไปขุนว่องหมอจังหวัดได้มาชันสูตร พอมาถึงบอกว่าจะเหลืออะไรให้ชันสูตรหมากับอีกาช่วยกันคาบเนื้อไปเหลือแต่กระดูกไว้ ฝ่ายในแปะหัวหน้าคุมซ่องเป็นลูกน้องของ พันตำรวจเอกหลวงอารักษ์ประชากร หม่อมหลวงประสงค์ดารากร ผู้การสุราษฎร์ธานีเวลานั้น นครศรีธรรมราชชุมพรก็ขึ้นที่นี่ เวลาผู้การออกตรวจท้องที่ในแปะจะบรรทุกของให้ ซึ่งหลังจากซ่องไม้ไผ่งาช้างถูกกวาดล้างไปแล้วในแปะได้มาอยู่รับใช้ พันตำรวจเอกหลวงอารักษ์ประชากรจนแก่ตาย หลังจากที่ร้อยตำรวจเอกบุตรปราบซ่องไม้ไผ่งาช้างพันตำรวจเอกหลวงอารักษ์ประชากรก็มาตรวจท้องที่แล้วบอกว่า ขุนพันกับพวกที่จับซ่องนี่ทารุณ ไม่ใช่จับการพนัน แต่เป็นการทำลายทรัพย์สินราษฎร จนถึงขั้นมีคนตกตึกตาย ลักษณะไม่ต่างกับการปล้นมีความผิดทางอาญาร้ายแรง จึงรายงานไปยังหลวงอดุลเดชจรัสอธิบดีกรมตำรวจ ไม่ขอรับรองตำรวจทั้งชุดอยู่ในปกครองของตน ร้อยตำรวจตรีแช่มแก้วธนง ถูกย้ายไปอยู่สถานีตำรวจภูธรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ภายใน 24 ชั่วโมง 10ตำรวจตรีเกียรติศรีทิพย์ถูกย้ายไปสถานีตำรวจภูธรอำเภอกะเปอจังหวัดระนอง โดยให้เมียคอยอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จ่าในสิบตำรวจจารึกเวสสุนทรเป็นหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอสวีจังหวัดชุมพร ก็จบไปอีกตอนหนึ่งครับเรื่องราวของขุนพันธรักษ์ราชเดชในตอนทลายซ่องงาไม้ไผ่ โดยเจริญตันมหาพราหมณ์ สำนักพิมพ์ไพลิน และรายการสองยามขอให้ท่านผู้ติดตามรายการทุกท่านได้โปรดติดตามในตอนต่อไป โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ